ต้อนรับเข้าสู่ปีใหม่ในปี 2026 นะครับ ปีนี้ก็นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งปีเลยที่วงการอนิเมะเรียกได้ว่าค่อนข้างดุเดือดกันเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของอนิเมะใหม่แกะกล่องเลย แต่ที่เด็ดจริงๆนะครับ ส่วนตัวแอดมองว่าจะเป็นในส่วนของบรรดาอนิเมะภาคต่อต่างๆ มากกว่า ที่ปีนี้เรียกได้ว่าโหมกระหน่ำกะเอาให้ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยทีเดียว วันนี้พวกเราชาว TAGs นะครับก็เลยทำการรวบรวมอนิเมะที่น่าจับตามองแล้วกันนะครับ ทั้งหมดที่จะออกฉายมาในปีหน้ามาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ซึ่งก็จะมีเรื่องอะไรกันบ้าง แล้วก็จะมีเรื่องที่เพื่อนๆเฝ้ารอกันอยู่หรือเปล่าก็มารอฟังพร้อมกันได้เลยนะครับ และก็อย่าลืมเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้พวกเราทำคลิปแบบนี้ออกมาได้เรื่อยๆด้วยนะครับ พร้อมแล้วเราไปดูกันที่เรื่องแรกกันเลย ต้อนรับปีใหม่เรื่องแรกนะครับ กับภาค spin-off ของอนิเมะชื่อดังอย่าง My Hero Academia กับ Vigilante ซีซั่นที่ 2 แล้วนะครับ ในซีซั่นนี้ก็จะเข้าสู่ช่วงกลางเรื่องแล้วนะครับ ถ้าอ้างอิงจากเวอร์ชันมังงะนะครับ โดยในภาคนี้เราก็จะโฟกัสที่การต่อสู้กับวายร้ายอย่างหมายเลข 6 นะฮะ ที่มีความสามารถต่อสู้ได้แม้กระทั่งโปรฮีโร่ ความสามารถหลักของเขาคือ Overclock นะครับ ซึ่งก็จะเป็นการช่วยเร่งการทำงานของระบบร่างกายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปฏิกิริยาตอบสนองทำให้เขามีความเร็วที่เหนือกว่ามนุษย์ธรรมดาเป็นอย่างมาก โดยในซีซั่นที่ 2 นี้นะครับ เราจะได้เห็นการต่อสู้ที่ทั้งเข้มข้นดุเดือดและดิบเถื่อนมากกว่าซีซั่นแรก พร้อมกับการเผชิญหน้าครั้งใหญ่กับหมายเลข 6 ก็จะเป็นตัวนำไปสู่บทสุดท้ายของเนื้อเรื่องอีกด้วยนะครับ ตัวอนิเมะ Vigilante ซีซั่นที่ 2 ตอนนี้มีกำหนดฉายที่ญี่ปุ่นแล้วนะครับ ในวันที่ 5 มกราคม 2026 นี้ เรื่องต่อไปนะครับทาสสุดแกร่งแห่งหน่วยป้องกันอสูรหรือก็คือ Slave ซีซั่นที่ 2 นะครับ ในซีซั่นนี้ก็จะเข้าสู่ช่วงกลางของมังงะเหมือนกันนะครับ ในภาคนี้เราจะได้เห็นการต่อสู้ของหัวหน้าหน่วยคนอื่นๆ กับศัตรูระดับสูงอย่าง 8 เทพสายฟ้า และเราก็จะได้เห็นพัฒนาการพลังของยูกินะครับพระเอกของเรานั่นเอง ที่จะเน้นการพัฒนาพลัง Slave ให้หลากหลายมากยิ่งขึ้นกับสมาชิกหน่วยเดียวกัน แล้วก็หัวหน้าหน่วยคนอื่นๆด้วย แล้วก็แน่นอนครับผมว่าเรื่องนี้ก็ยังคงความ service เอาไว้ได้เหมือนเดิมนะฮะ โดยเราจะได้รับชม Slave นะครับกันในวันที่ 8 มกราคม 2026 ที่จะถึงนี้นะครับผม เรื่องต่อไปนะครับ JUJUTSU KAISEN ซีซั่นที่ 3 The Culling Game Part 1 นะครับ เนื้อหาในภาคนี้ก็จะต่อเนื่องกับซีซั่นที่ 2 เลยแบบไร้รอยต่อ ซึ่งก็จะเล่าเรื่องต่อหลังจากเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่ชิบูย่าและโกโจซาโตรุได้ถูกผนึกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยูจิที่ดำดิ่งสู่ความสิ้นหวังเพราะการสูญเสียทั้งเพื่อนและคนรู้จัก รวมถึงตัวเองเป็นต้นเหตุให้คนต้องตายมากมายด้วย ต้องเผชิญหน้ากับองคสึยูตะ หนึ่งในนักคุณไสยระดับพิเศษที่ถูกมอบภารกิจมาให้สังหารเขาโดยตรง พร้อมกับเนื้อเรื่องของเกมจรดลล้างบางที่จะเป็นการนำเอานักคุณไสยจากทั่วทุกมุมโลกทั้งหน้าใหม่และหน้าเก่ามาเพื่อเผชิญหน้ากัน ซึ่งก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งซีซั่นนะครับที่เราจะได้เห็นฉากแอคชั่นสุดมัน และเหล่าตัวละครหลักออกมาปล่อยของกันแบบจัดหนักจัดเต็มแน่นอนในภาคนี้ โดยตัวอนิเมะมีกำหนดฉายแล้วในวันที่ 8 มกราคม 2026 ที่จะถึงนี้ เรื่องต่อไป Fire Force Final Season part ที่ 2 นะครับ ใน part ที่ 2 นี้เนื้อหาจะครอบคลุม arc สุดท้ายอย่าง Great Cataclysm หลังจากที่ part 1ที่เพิ่งจบไปด้วยอารมณ์ที่แบบค้างคาสุดๆนะครับ มาในภาคนี้เราจะกลับมาสู่การต่อสู้ของชินละและผองเพื่อน ว่าพวกเขาจะสามารถหยุดยั้งโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ และไขปริศนาต่างๆ ที่เกิดกับตัวชินละได้หรือไม่ พร้อมกับเปิดเผยปริศนาอันดำมืดของโลก Fire Force ก็รอติดตามกันได้เลยนะครับในวันที่ 10 มกราคมที่จะถึงนี้
希望なんてものはないのです。
เรื่องที่ 5 นะครับ Hell Paradise หรือสุขาวดีอเวจีซีซั่นที่ 2 นะครับ ในวันที่ 11 มกราคมที่จะถึงนี้ เราก็จะได้กลับไปสู่เกาะสวรรค์มรณะกันอีกครั้งนะครับ กับซีซั่นที่ 2 ของ Hell Paradise หลังจากที่รอคอยกันมาอย่างยาวนานเกือบ 3 ปีแล้วนะครับ พวกเราก็จะได้มาติดตามภารกิจตามหายาอายุวัฒนะของกาบิมารุกันต่อมาในภาคนี้กาบิมารุที่เพิ่งปลดล็อกพลังใหม่ก็จะได้เข้าสู่การต่อสู้อย่างเต็มรูปแบบ และไขปริศนาของเกาะต้องสาปแห่งนี้
あなたは誰ですか？
เรื่องต่อไปโอชิโนโคะเกิดใหม่เป็นลูกโอชิซีซั่นที่ 3 กลับมาสู่หนทางการล้างแค้นสุดเข้มข้นกันต่อของอควานะครับ ซึ่งต้องเข้าสู่วงการบันเทิงเพื่อออกตามหาคนที่ฆ่าแม่ของเขา โดยในภาคนี้จะครอบคลุม 2 arc หลักที่อควายังคงต้องออกสืบหาความจริงเบื้องหลังการตายของไอ ผ่านการทำงานในวงการบันเทิงพร้อมกับลุยโปรเจกต์ภาพยนตร์ไปด้วย รวมถึงดราม่าความสัมพันธ์ของเหล่าตัวละครหลักไม่ว่าจะเป็นอควากับลูบี้ที่ทั้งคู่ต่างก็มีความแค้นที่รุนแรงต่อคนที่สังหารไอ แต่วิธีการของทั้งคู่ก็แตกต่างกันทำให้เริ่มเกิดรอยร้าวระหว่างพี่น้องสองคนนี้ โดยในซีซั่นนี้จะเป็นการนำไปสู่การเผชิญหน้าครั้งใหญ่ พร้อมกับเฉลยปมปริศนาที่ซับซ้อนทั้งหมดที่เกี่ยวพันกับครอบครัวโฮชิโนะ ตัวอนิเมะมีกำหนดฉายในวันที่ 14 มกราคม 2026 ที่จะถึงนี้นะครับ
この世界で売れるなんて。
เรื่องต่อไปคำอธิษฐานในวันที่จากลาฟรีเรนซีซั่นที่ 2 นะครับ ออกเดินทางกันอีกครั้งกับฟรีเรนอนิเมะแฟนตาซีที่ได้รับความนิยมและเสียงตอบรับที่ดีทั้งในฝั่งคนดูและฝั่งนักวิจารณ์ มาในภาคนี้ฟรีเรน เฟลุนและสตาร์กจะมุ่งหน้าเดินทางสู่ที่ราบสูงทางตอนเหนือ และเผชิญหน้ากับเรื่องราวที่ทั้งอบอุ่นหัวใจและเศร้าไปในเวลาเดียวกัน และในภาคนี้นะครับเราจะได้เห็นความเทพมากยิ่งขึ้นของทั้งฟรีเลนและพัฒนาการของคณะเดินทางทั้งสองอย่างเฟลุนและสตาร์คที่ก็จะค่อยๆเติบโตขึ้นผ่านการเดินทางและการต่อสู้รวมถึงเหล่าตัวละครใหม่ๆที่ก็จะมีทั้งฝั่งปีศาจและก็ฝั่งนักเวทคนอื่นๆอีกด้วยตัวอนิเมะมีกำหนดฉายแล้วนะครับในวันที่ 16 มกราคมที่จะถึงนี้
パーティーっていうのはそうじゃないと機能しないんだ。
เรื่องต่อไปมาดูในฝั่งของอนิเมะที่ไม่ใช่ภาคต่อกันบ้างดีกว่าครับกับโจโจ้ภาค Steel Ball Run ภาคแยกหลักของโจโจ้โดยจะนับเป็นภาคที่ 7 นะครับผมเนื้อเรื่องก็จะเล่าถึงในปี 1890 จอห์นนี่โจสตาร์อดีตนักขี่ม้าดาวรุ่งที่ขาเป็นอัมพาตได้เข้าร่วมการแข่งขันขี่ม้าข้ามทวีปนะครับที่มีชื่อว่า Steel Ball Run เพื่อชิงเงินรางวัลสูงถึง 50 ล้านดอลลาร์จอห์นนี่ก็ได้ไปพบเข้ากับไจโรเซเปลีนักขี่ม้าชาวอิตาลีผู้มีพลังสปินทั้งคู่ก็ได้ร่วมกันประจนภัยนะครับและก็ได้ต่อสู้กับเหล่าศัตรูที่เป็นผู้ใช้ Stand เพื่อออกค้นหาโฮลี่คอปที่เป็นต้นกำเนิดพลังสุดแข็งแกร่งที่จะนำไปสู่เรื่องราวการไล่ล่าข้ามทวีปต่อไป ซึ่งในภาคนี้เราก็จะได้กลับมาเห็นจุดเด่นของโจโจ้เลยนะครับเรียกได้ว่าครบกันเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของการประจนภัยและก็เหล่า Stand ต่างๆอีกด้วยตัวอนิเมะมีกำหนดฉายในวันที่ 19 มีนาคม 2026 ที่จะถึงนี้
ヒーローになるわ。
เรื่องที่ 9 เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วซีซั่นที่ 4 part 1เดินทางกันมันอย่างยาวนานนะครับกับริมุรุและในตอนนี้ในปี 2026 การเดินทางก็จะเข้าสู่ซีซั่นที่ 4 กันแล้วหลังจากที่ล่าสุดตัวเรื่องฝั่งนิยายเนี่ยก็เพิ่งจบไปแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับโดยในซีซั่นนี้ถูกวางไว้ว่าจะมีทั้งหมด 5 part ด้วยกันแต่จะฉายก่อนแค่ 2 part ต่อเนื่อง เนื้อเรื่องในภาคนี้ก็จะพูดถึงสงครามระหว่างจักรวรรดิตะวันออกและจักรวรรดิเกิดใหม่ที่กำลังมีอำนาจมากขึ้นเรื่อยๆอย่างจักรวรรดิเทมเพสนะครับซึ่งเนื้อหาใน part แรกนี้น่าจะเป็นช่วงที่ริมุรุและพันธมิตรเตรียมตัวเพื่อเผชิญหน้ากับเหล่าศัตรูใหม่ที่แสนแข็งแกร่งนี้ตัวอนิเมะมีกำหนดฉายในเดือนเมษายนที่จะถึงนี้นะครับ เรื่องที่ 10 Re:Zero ซีซั่นที่ 4 เรียกได้ว่าพอจะกลับมาฉายต่อทีนี้ก็เรียกได้ว่ากลับมาแบบรัวๆเลยนะครับกับ Re:Zero ตัวอนิเมะมีกำหนดฉายในเดือนเมษายน 2026 นี้นะครับเนื้อเรื่องของภาคนี้ก็จะต่อเนื่องกับซีซั่นที่ 3 เลยโดยก็จะครอบคลุมตั้งแต่ arc 5 ตอนท้ายไปจนถึงตอนต้นๆของ arc 6 นะครับโดยซูบารุและเพื่อนๆก็จะต้องออกผจญภัยในหอคอยนักปราชญ์ที่ตั้งอยู่กลางทะเลทรายเพื่อช่วยเหลือเลม ครูซและจูเลียสที่ถูกราชาแห่งความตะกะกลืนกินความทรงจำและชื่อของพวกเขาไป เรื่องที่ 11 นะครับ จอมเวทฝึกหัดกับหมวกมหัศจรรย์ หรือ Witch Hat Atelier มังงะแฟนตาซีที่จะเล่าเรื่องของสาวน้อยโคโค่ที่หลงไหลในเวทมนต์ แต่ในโลกเวทมนต์แห่งนี้เนี่ยใครที่เกิดมาแล้วใช้เวทมนต์ไม่ได้ ก็จะไม่สามารถใช้ได้ตลอดชีวิต จนวันหนึ่งเธอได้ไปแอบดูพ่อมดคิฟฟรีไล่เวทมนต์โดยการวาดรูนและเกิดข้อผิดพลาดบางอย่างขึ้นทำให้เวทมนต์นั้นเนี่ยไปสาปแม่ของตัวเองทำให้กลายเป็นหิน คิฟฟี่จึงรับโคโค่มาเป็นลูกศิษย์เพื่อสอนวิธีใช้เวทมนต์และหาทางแก้คำสาปไปพร้อมกัน โดยพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับเหล่าแม่มดผู้ชั่วร้าย ที่คาดว่าจะพัวพันกับเรื่องการสูญเสียเวทมนต์ของคนทั้งโลกอีกด้วย ตัวอนิเมะมีกำหนดฉายในเดือนเมษายน 2026 ที่จะถึงนี้ ต่อกันไปนะครับกับเรื่องที่ 12 ของยมนแห่งยมโลก ผลงานที่หลายๆ คนน่าจะคุ้นเคยลายเส้นนี้กันเป็นอย่างดีนะครับ เพราะนี่คือผลงานของอาจารย์ฮิโรมุอารากาวะ ผู้เขียนเรื่องแขนกลคนแปรธาตุโดยเนื้อเรื่องก็จะเล่าถึงเด็กหนุ่มยูรุนะครับที่ใช้ชีวิตอย่างเงียบสงบล่าสัตว์ในหมู่บ้านกลางภูเขาลึก ซึ่งโยรุก็จะมีน้องสาวฝาแฝดที่ถูกขังอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันด้วยหน้าที่และเหตุผลที่เป็นปริศนาและลึกลับสุดๆเลยนะครับ จนวันหนึ่งได้เกิดเหตุการณ์บุกโจมตีหมู่บ้านจากกลุ่มผู้ใช้ยมนต์ซึ่งก็จะเป็นอสุรกายในเรื่องนี้นั่นเอง ยูรุต้องต่อสู้และปกป้องหมู่บ้านก่อนจะค้นพบความลับดำมืดที่ถูกซ่อนอยู่ของหมู่บ้านแห่งนี้ และรวมถึงตัวของเขาเองอีกด้วย ตัวอนิเมะมีกำหนดฉายในเดือนเมษายน 2026 ที่จะถึงนี้ครับ เรื่องที่ 13 นะครับ ตำนานดาบและคทาแห่งวิสตอเรีย ซีซั่นที่ 2 กลับมาสานต่อเรื่องราวของวิลเซอร์ฟอร์ดนะครับ เด็กหนุ่มคลั่งรักผู้ไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้ ในโลกที่เหล่าผู้ใช้เวทมนต์เป็นผู้กำหนดกฎเกณฑ์ต่างๆ มาในซีซั่นนี้วิลต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ๆ ในโรงเรียนเวทมนต์ลิกาเดน กับการสำรวจลงลึกเข้าไปใน dungeon และพบกับเหล่าศัตรูที่แข็งแกร่งมากกว่าเดิม และความลับที่ถูกเปิดเผยของพลังที่แท้จริงของเขา ที่สามารถสั่นสะเทือนวงการโลกเวทมนต์แห่งนี้ได้เลย โดยตัวอนิเมะมีกำหนดฉายในเดือนเมษายนปี 2026 ที่จะถึงนี้ เรื่องที่ 14 นะครับ สืบคดีปริศนาหมอยาตำรับโคมแดงซีซั่นที่ 3 part ที่ 1 ก็ยังคงปล่อยออกมาเรื่อยๆนะครับ และก็เรตติ้งก็ดีสม่ำเสมอเลยสำหรับเรื่องนี้นะครับ ในภาคนี้ก็ยังคงเน้นไปที่การไขปริศนาในวังหลังของเหมาเหมา หลังจากเพิ่งจบอีเวนต์ใหญ่ไปตอนซีซั่นที่ 2 มาในซีซั่นนี้ก็คาดว่าจะมีการเจาะลึกเรื่องราวของครอบครัวเหมาเหมา พร้อมกับเล่าความสัมพันธ์ของเหมาเหมาและจินจิที่เริ่มลึกซึ้งลงไปเรื่อยๆ ตัวอนิเมะมีกำหนดฉายในเดือนตุลาคม 2026 นี้นะครับ และก็จะลากยาวต่อเนื่อง 2 ซีซั่นจนถึงปี 2027 กันเลยทีเดียว มาต่อกันที่เรื่องต่อไปนะครับกับ Bleach เทพมรณะในภาคสงครามเลือดพันปี part ที่ 4 นะครับก็เดินทางมาถึงบทสรุปสุดท้ายกันแล้วโดยในภาคนี้จะเน้นหลักไปที่การต่อสู้ครั้งสุดท้ายของเหล่าตัวละครหลักไม่ว่าจะเป็นอิจิโกะและเหล่ายมทูตควินซี่เราจะได้เห็นการกลับมาและพลังที่แท้จริงของอิจิโกะรวมถึงดาบฟันวิญญาณใหม่หลังจากที่ผ่านการฝึกฝนมาแล้วอีกด้วยตัวอนิเมะมีกำหนดฉายในเดือนกรกฎาคม 2026 นี้ครับ ก็จบไปกันแล้วนะครับกับทั้งหมด 15 เรื่องนะครับของอนิเมะที่น่าดูในปี 2026 ที่จะถึงนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งปีเลยนะครับที่อย่างน้อยในซีซั่นหนึ่งเนี่ยต้องมีเรื่องที่เพื่อนๆชอบกันบ้างแหละซึ่งนอกเหนือจาก list รายการที่แอดได้เล่าไปนะครับก็ยังมีอีกหลายเรื่องเลยนะครับที่กำลังตบเท้ารอเข้าฉายมาในปี 2026 เหมือนกันแต่ก็ยังไม่ได้มีประกาศว่าจะเป็นวันไหนหรือว่าจะเลื่อนอีกหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องอย่างมุโชคุเทนเซเกิดชาตินี้พี่ต้องเซฟซีซั่นที่ 3 หรือจะเป็นโตเกียวรีเวนเจอร์ซีซั่นที่ 4 หรือว่าจะเป็นคุณอาเรียโต๊ะข้างๆพูดรัสเซียหวานใส่ซะจนหัวใจจะวายภาคที่ 2 นะครับผมหรือจะเป็นแฟนเช่าซีซั่นที่ 5 ก็รอเข้ามาในปี 2026 นี้เหมือนกัน แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีเรื่องอะไรที่วันนี้แอดอาจจะตกหล่นไปหรือว่าเรื่องนี้ดีอยากแนะนำให้เพื่อนๆคนอื่นในช่องได้ดูกันก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ และสุดท้ายนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูอนิเมะกันเป็นประจำแต่ไม่รู้ว่าในซีซั่นนี้มีอนิเมะฉายวันไหนอะไรยังไงและมีเรื่องอะไรเข้ามาใหม่ในซีซั่นนี้บ้างแอดแอบขออนุญาตแปะโฆษณาช่อง Facebook ของ TAGs Channel ไว้หน่อยนะครับโดยทุกซีซั่นพวกเราทีมงานจะทำการรวบรวมข้อมูลหน้าตาแบบนี้เลยไว้ให้เพื่อนๆได้ติดตามอนิเมะกันทุกซีซั่นเลยนะครับยังไงก็อย่าลืมเข้าไปฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ก่อนจะจบคลิปกันไปอย่าลืมเพื่อนๆช่วยกันกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันจนจบด้วยนะครับสวัสดีปีใหม่ครับผม